แม่ค้าติดโควิด ผวาแม่ค้าตลาดสดติดโควิด เร่งตรวจกลุ่มเสี่ยงคัดกรองทั้ง สี่ ตลาด สกัดเชื้อกระจาย สุรินทร์เร่งควบคุมการแพร่ระบาดโรคโควิดในตลาดสดหลังพบแม่ค้าติดโควิด เร่งตรวจกลุ่มเสี่ยงด่วน สี่สิบเก้า ราย และตรวจคัดกรองอีก หนึ่งพัน กว่าราย ทั้ง สี่ ตลาดในเขตเทศบาล วันที่ สอง สิงหาคม หกสี่ ที่ห้องประชุมเทวาพิทักษ์ สำนักงานเทศบาลเมืองสุรินทร์ นายธนกร วนกิจกุลพัฒน์ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ ฝ่ายสาธารณสุข พร้อมด้วย นายแพทย์สินชัย ตันติรัตนานนท์ สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลสุรินทร์ และเจ้าหน้าที่ฝ่ายสาธารณสุขของสำนักงานเทศบาลเมืองสุรินทร์ ร่วมประชุมหารือเพื่อแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์ โดยในที่ประชุมมีความเห็นพ้องกันว่าไม่สมควรที่จะปิดตลาด เพราะจะสร้างความเดือดร้อนให้กับบรรดาพ่อค้าแม่ขายที่ต้องทำมาหากินอยู่ในทุกวัน แต่จะใช้มาตรการและคัดกรองแม่ค้าสุ่มเสี่ยงมากน้อยในตลาด โดยจะคัดกรองตรวจหาเชื้อในวันพุธที่ สี่ สิงหาคม ที่มูลนิธิสุรินทร์สามัคคีกุศลสถานสงเคราะห์ หรือเรียกง่ายๆว่ามูลนิธิวัดจีนสุรินทร์ ซึ่งเป็นการตรวจคัดกรองแม่ค้าในตลาดทั้ง สี่ แห่ง ซึ่งมีอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ราย ประกอบด้วย ตลาดสดเทศบาล ตลาดน้อยลื่นลม ตลาดไนท์บาซ่า และตลาดอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง ซึ่งเป็นตลาดที่อยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาลเมืองสุรินทร์ และในวันพรุ่งนี้จะเป็นการตรวจกลุ่มที่มีความเสี่ยงมากก่อน จำนวน สี่สิบเก้า ราย หากพบเชื้อก็จะดำเนินการตามขั้นตอนการรักษา และสืบค้นผู้สัมผัสใกล้ชิดอย่างเร่งด่วน และหากไม่พบเชื้อก็จะดำเนินการตามขั้นตอนมาตรการควบคุมโรค วอนสื่อโซเชียลอย่าลงภาพซ้ำเติมผู้ป่วย ทำให้แม่ค้ารายอื่นได้รับผลกระทบไปด้วย นายธนกรรองนายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ ฝ่ายสาธารณสุขกล่าวว่า เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาทางเทศบาลพร้อมด้วยโรงพยาบาลสุรินทร์ก็ได้ไปคัดกรองกลุ่มเสี่ยงจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ราย เจอผลบวก สอง ราย ซึ่งเราได้ทำการแยกตัวออกมาแล้ว ต่อมามีการตรวจพบเพิ่ม ในกรณีนี้ตรงนี้เราต้องทำการตรวจคัดกรองทั้งตลาดเพื่อลดความเสี่ยง วันนี้ได้มีการประชุมร่วมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่จะดำเนินงานคัดกรองพ่อค้าแม่ค้าในตลาดทุกตลาดทั้ง สี่ แห่งในเขตเทศบาล ใช้สถานที่ในมูลนิธิวัดจีนสุรินทร์ในวันพุธและวันพฤหัสบดีนี้ พร้อมทั้งขอความอนุเคราะห์ทางสาธารณสุขฉีดวัคซีนให้ชาวตลาดด้วย หากมีวัคซีนเข้ามา ตอนนี้ตลาดยังเปิดปกติยังไม่มีการปิด ปิดไม่ได้ตรงนี้ หากปิดจะเป็นเรื่องใหญ่มาก ต้องมาชดเชยในด้านของเศรษฐกิจมันสะเทือนไปทั้งจังหวัด พอตรวจพบอาการสังเกตได้ว่าทุกคนก็หยุดขาย ที่หยุดคือยังไม่ได้รู้ผลเลยว่าติดหรือไม่ติด แต่เขาก็หยุดเลย ปัญหาที่เราพบคือเจอในภาพออนไลน์ที่ลงและส่งภาพต่อ อย่างประเด็นหลังสุดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ใช้คำว่าแม่ค้าผัก แม่ค้าปลา คนขายข้าวกล่อง ทั้งสามกลุ่มนี้ทำให้เกิดคลัสเตอร์ใหญ่ ซึ่งยังไม่รู้เลยว่าแม่ค้าข้าวกล่องเขาเป็นหรือไม่เป็น เพราะผลก็ยังไม่ออก แต่ตัวสามีเขาน่ะเป็นจริง คือการอยู่ร่วมกันไม่ใช่ว่าจะเป็นทั้งหมด บางคนเขาไม่เป็นก็มีนายธนกรกล่าวต่อว่า ส่วนเคสของคนขายผักเกิดขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายน ตัวลูกสาวติดโควิดมาจากกรุงเทพ กักตัวแล้ว และรักษาที่โรงพยาบาลแล้ว พ่อกับแม่ก็หยุดขาย เหตุการณ์ผ่านมาเกือบสามอาทิตย์แล้ว จนมาพบเคสปลาที่ปทุมธานี ซึ่งร้านอยู่ตรงข้ามกัน อันนี้สามีเป็นเนื่องจากรับปลามาจากปทุม แต่พอไปตรวจภรรยาไม่เป็น ลูกน้องสองคนก็ไม่เป็น และเคสที่สามที่เกิดขึ้นมาเมื่อเร็วๆนี้ เขาพักอยู่ด้านหลังตลาดกับครอบครัว แต่โซเชียลไปถ่ายรูปบ้านรูปรถเขาลง แล้วไปบอกว่าคนขายข้าวแกงเป็นโควิด ยังเดินไปเร่ขายในตลาด เป็นการแพร่เชื้อ มันเป็นการประจานคนและทำให้คนในอาชีพได้รับความเดือดร้อน แล้วคนที่เข็นรถแบบนี้มีอยู่สามเจ้า ซึ่งเขาไม่รู้เรื่องด้วยเลย ก็ทำให้เขาขายไม่ได้ไปด้วย ตอนนี้เราจะคัดกรองแม่ค้าในตลาดทั้งหมดเลย กำลังให้เจ้าหน้าที่ลงไปสำรวจรายชื่ออยู่ ที่เร่งด่วนเลย ก็คือพรุ่งนี้จะตรวจคนกลุ่มเสี่ยงสัมผัสใกล้ชิดก่อนจำนวน สี่สิบเก้า ราย ด้านนายแพทย์สินชัยตันติรัตนานนท์ สสจ.สุรินทร์กล่าวว่า ในกรณีที่เกิดขึ้นในตลาดสดยังมองกลุ่มเชื่อมโยงกันยังไม่ได้ ซึ่งก็ได้หารือวางแผนมาตรการ การจัดระเบียบการค้าขายในตลาด อีกส่วนคือทำอย่างไรที่จะทำให้เศรษฐกิจค้าขายเดินต่อไปได้ ซึ่งเราเข้าไปดำเนินการได้เร็วและควบคุมในทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการตรวจทุกคนที่อยู่ในตลาด หากพบว่ามีผู้ป่วยก็จะนำเข้าสู่กระบวนการรักษา ถ้าไม่เป็นก็จะให้คำแนะนำด้านสุขอนามัย และเห็นว่าผู้ที่จะเข้าไปในตลาดต้องสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะ และมีจุดล้างมือให้ แม้จะเกิดผิดพลาดบ้างที่ทำให้มีบางคนเป็นผู้ป่วยเมื่อก่อนหน้านี้ แต่การแพร่กระจายเกิดได้น้อยมาก ในการที่ร่วมกันของสาธารณสุขกับท้องถิ่น เวลานี้ได้มีการวางแผนตรวจคนทั้งหมด ซึ่งก็ทำมาก่อนหน้านี้แล้วบางส่วน ว่ามีความเชื่อมโยงกันอย่างไร วันพุธนี้ก็จะมีดีเดย์การตรวจครั้งใหญ่ แล้วแต่ว่าใครจะเข้ามาตอนไหน โดยทางโรงพยาบาลสุรินทร์จะเป็นผู้ออกมาตรวจ โดยใช้ Rapid Test ถ้าตรวจพบว่าเป็นบวก ก็จะมีการจัดสถานที่พักคอยให้ หรือให้กลับบ้าน ซึ่งต้องมีการควบคุมในระดับหนึ่ง และนำผลไปตรวจยืนยันอีกครั้ง หากใช่ ก็เข้าสู่กระบวนการรักษา หากไม่ใช่ ก็จะเข้าสู่กระบวนการแนะนำ เพื่อให้ทุกคนปลอดภัย ในครั้งนี้นับเป็นความร่วมมือกันในการปกป้องและค้นหากลุ่มเสี่ยง เพื่อไม่ให้เกิดคลัสเตอร์ใหญ่กระจายออกไป ก่อนหน้านี้ได้มีการสุ่มตรวจมาแล้วสำหรับกลุ่มต้องสงสัย และพรุ่งนี้เป็นการเตรียมการ เพื่อที่จะตรวจในคนกลุ่มขนาดใหญ่ ในตลาดสด สองถึงสาม แห่ง เป็นกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด